สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับ Isuzu นะฮะ เป็น All New หัวเดี่ยวนะฮะ รถปี 2021 นะครับ วันนี้เราจะแนะนำนะครับตะแกรงนะฮะ ในส่วนของตะแกรงช่องอากาศนะครับ นี่ฮะ วันนี้เป็นท่ออากาศนะครับ ก็สามารถที่จะไหลลงไปได้เลยนะครับ ในส่วนของ หนูนะครับ สามารถเข้าไปได้นะครับ แล้วในส่วนของงูหรือพวกใบไม้นะครับ สิ่งแปลกปลอมที่สามารถหล่นเข้าไปได้ในช่องนี้เราสามารถที่จะซื้อนะฮะนี่ฮะ เป็นงาน ออกแบบตรงรุ่นนะฮะถอดกิ๊บ2ตัวนี้ออกนะครับ แล้วก็ใส่นี่ฮะตะแกรงดักเข้าไปนะฮะ มีด้วยกัน2รุ่น2สีนะฮะนี่ฮะ เรามีเป็นสีดำนะครับ แล้วก็เป็นสีสแตนเลสนะครับ งานเป็นงานสแตนเลสที่สแตนเลสไดสีดำนะครับ ปั๊มโลโก้ Isuzu D-Max นะฮะแบบนี้เลยนะครับ ก็ถอดน็อตเหมือนเดิมนะฮะ ถอดคลิปนะโทษทีฮะ นี่ฮะเป็นคลิปพลาสติกนะฮะถอดออกแล้วก็นี่วางนะครับ แล้วก็เอาคลิปใส่นะฮะ ล็อกไว้ในตำแหน่งเดิมได้เลยนะครับ ทั้ง2ตัวเหมือนกันเลยนะฮะ นี่ฮะสินค้าออกแบบตรงรุ่นนะฮะ ก็มีให้เลือก2สีนะครับ สีดำกับสีสแตนเลสนะครับถ้าลูกค้าท่านใดนะครับใช้ Isuzu D-Max อยู่นะฮะไม่ว่าจะเป็นตอนเดียวแบบนี้นะครับ หรือเป็น แคปและ4ประตูนะฮะรวมถึง Isuzu Mu X ด้วยนะครับ สนใจที่จะใส่ตะแกรงนะครับ ในช่องอากาศแบบนี้ก็สอบถามเพิ่มเติมได้เลยครับ ในช่องทาง Facebook Fanpage แต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์นะครับ หรือโทรได้ที่เบอร์ 0812811259 นะฮะ สำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนเลยครับ เจอกันคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ